โคตรเสียดายเลยครับที่ไม่ได้ตัดข้าวครับนี่ครับ ดูครับล้มแบบว่า เสียหายอย่างหนักเลยครับ ข้าวแทบไม่ได้เกี่ยวเลยครับดูครับนี่ครับ หูรวงก็เล็กมากครับ ล้มนี่ครับนี่เกี่ยวไม่ได้เลยครับหญ้าเต็มหมดเลยครับนี่หญ้านี่ครับนี่ หญ้าอะไรไม่รู้ครับนี่ เป็นเหมือนใบกระถินใบเล็กๆนี่ครับ เต็มเลยครับดูครับโน่นครับ เต็มเลยโน่นครับ บริเวณที่ไม่ได้ตัดนะครับนี่ เสียหายมากครับ ตรงที่ผมตัดนะครับลงจากรถมาตรงนั้นครับ มานี่มานี่ครับนี่ ยาวมานี่ครับหน้าเดียวมานะครับแล้วก็มาตัดบริเวณนี้ แถวนี้นี่ใช่หมดเลยครับที่ตัดนี่ครับ ผมจะให้ดูรวงข้าวนะครับที่ตัดนะครับ ถือว่า ได้ดีมากครับ น้ำหนักดีมากครับ เม็ดสวยใสดีมากครับดูนี่ครับ นี่ครับ ข้าวอย่างดี ถือว่ารวงใหญ่ดีครับ ทีแรกผมกลัวว่าจะรวงไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าผมตัดวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะครับ ข้าวมันขึ้นข้อแล้วนะครับ ถ้าภาษาอีสานเขาก็เรียกว่า ข้าวบั้งแล้วนะครับนะนี่ครับแบบนี้ครับผมตัดนี่ เดี๋ยวให้ดูต่อเลยครับนี่ ไอ้ส่วนที่ตุยไปก็ตุยนะครับ ส่วนที่ขึ้นมาใหม่ก็ ถือว่า รวงใหญ่ดีครับลำต้นใหญ่ดีครับนี่ครับ นี่ผมก็ได้ เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับได้ข้อมูลใหม่นะครับว่า สามารถตัดได้ถึงเดือนสิงหาเลยนะครับประมาณต้นเดือน ไม่เกินประมาณกลางเดือนสิงหาเนี่ยผมว่าตัดได้นะ ถ้าเป็นข้าว หนักข้าวหนักนะครับข้าวพันธุ์หนักนะตัดได้ครับ ไม่ต้องกลัวครับ ปีหน้าผมจะไม่เสียดายอีกแล้วครับไอ้พวกที่งามๆนะครับผมจะตัดเลยครับ เพราะว่า ทดลองดูแล้วนะครับปีนี้ ถือว่า ผ่านแล้วครับเนี่ย ตอนที่ตัดก็กลัวว่ามันจะไม่ขึ้นอีกนะครับกลัวว่ารวงจะเล็กแบบนี้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ มันกลับมาได้เฉยครับรวงใหญ่น้ำหนักดีครับ ถือว่า ข้าวต้นสูงต้องตัดนะครับถ้าไม่ตัดนี่เสียหายครับจะล้มหมดครับอันนี้เห็นไหมครับมันจะไม่ค่อยล้มนะครับนี่ ล้มก็นิดหน่อยครับที่ตัดแล้วเนี่ย บางพื้นที่เขาตัดสองรอบนะครับ ผมได้ยินข่าวมานะแต่ว่าผมไม่กล้าทำไปเพราะยังไม่มีประสบการณ์ครับ